หาเงินได้ไม่เท่ากับใช้เงินเป็น ใช้เงินเป็นไม่เท่ากับการเก็บเงินเป็น เก็บเงินเป็นไม่เท่ากับการรู้จักทำให้เงินมันมีมูลค่านะคะ ยุคนี้ค่ะ เงินน่ะมันเหมือนเศษกระดาษนะคะ เงินไม่มีค่าเลยนะคะ ข้าเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้เก็บเงินเลยนะคะ ก็จะเอาเงินเก็บในรูปแบบอื่นๆ แล้วก็แต่ละวันก็เหลือแค่พอใช้จ่ายเท่านั้นนะคะ แล้ว วิธีการหาเงินเพิ่ม อย่างเช่นเราใช้พวกผลิตภัณฑ์ พวกเครื่องสำอางที่ราคา ถูกลงมา แต่คุณภาพดีนะคะ อย่างข้าเจ้าปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ alexis นะคะ alexis ก็ทำให้ ข้าเจ้าเนี่ยประหยัดเงินได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางแพงๆ แล้วไม่ต้องพกเยอะนะคะ ใช้แค่ขวดเดียวเนี่ย เซรั่มขวดเดียวเนี่ยค่ะ แทน eye cream night cream day cream ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นขวดแก้วนะคะ แล้วถ้าปิดฝาไม่สนิทก็ไม่หกด้วยนะคะ ไม่หกเลยนะคะ สะดวกสบาย <laughs> เขย่านี่ก็หกอยู่ แต่ว่าถ้าไม่เขย่าก็ไม่หกนะคะ <laughs> ก็ ก็ดีอ่ะ มันก็ช่วยทำให้แบบว่า เอ่อ ผิวพรรณชุ่มชื่น แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนๆต้องลองใช้อ่ะ เพราะว่าอย่างข้าเจ้าใช้เนี่ย ข้าเจ้าก็ประทับใจคือผิวมันอิ่มฟู ตื่นเช้ามาผิวอิ่มฟู จากที่เราผิวแห้งก้านเนาะ กินคอลลาเจน กินนู่นกินนี่ กินสารพัด ไปกระตุ้นนู่น ไปทำทรีทเมนต์สารพัด ก็ไม่ได้ช่วยให้ ผิวหน้ามันแบบ ชุ่มชื่นขึ้นมาน่ะ แต่พอใช้ alexis เนี่ยผิวมันชุ่มชื่นไง ก็เลย ใช้ ตัวนี้ตัวเดียวเลยปัจจุบันนี้นะคะ ตัวอื่นก็ เอาทาตัว ทา ทั่วตัวเนาะ อย่างเครื่องสำอาง เครื่องประทินผิวที่ซื้อมาจากต่างประเทศก็เอาทาเนื้อทาตัวนะคะ แล้วก็มีครีมกันแดด ครีมกันแดดใช้ประมาณสองข้อนิ้วมือนี่นะคะ นะคะ ใช้ประมาณสองข้อนิ้วมือ ก็ทาเข้าไป ทา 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 ถู ทา ถู ทา ถู เพราะว่าประเทศไทย แดดมันแรงนะคะ นะ เราทาไป ทาตามแขนตามขาไป แล้วก็ มีโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าก็รักสิ่งแวดล้อม เนื้อครีมบางเบาสบาย หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สามอย่างเนี่ยค่ะ สามตัวเลยนะคะ ได้รับอย.จากเกาหลีด้วยนะคะ สามตัวเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ คลิกซื้อได้นะคะ หรือทักมาซื้อส่วนตัวก็ได้เลยนะคะ ใช้ดีก็เลยบอกต่อ แล้วก็วิธีประหยัดเงินอีกอันหนึ่งค่ะ เจ้าก็ใช้แจ็คคิลลิ่งค่ะ เป็นลิป เมจิกลิปจาก ใน TikTok แท่งละยี่สิบห้าบาท หกแท่งเจ็ดสิบบาท ถ้าช่วงที่โปรโมชั่นก็รวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดแค่เจ็ดสิบบาท เขาเจ้าซื้อมาประมาณ สิบแปด แท่ง ซื้อมาไว้เลยอะ่ะ เพราะว่าเอาไว้ทุกซอกทุกมุมกระเป๋าทุกใบ จะได้ไม่ต้องมานั่งเอ่อลืมนะ แต่ว่าเนี่ยทาแล้วปากมันชุ่มชื่น เราก็ไม่ต้องมานั่งทาลิปมงลิปมันอะไรเสริม ปากก็ไม่แห้งไม่เป็นขุย แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนๆอ่ะใช้ถูกหรือเปล่าก็ต้องลองสั่งไปใช้ดู เพราะว่ามันก็แค่ยี่สิบห้าบาทเนาะแท่งหนึ่งอะนะ หกแท่งก็แค่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆก็ลองคลิกซื้อดูนะคะ แล้วก็ ไอเซรั่มเราจะทดลองซื้อไปดูใช้ดูก็ได้ค่ะเจ้าก็ทาทิ้งทาขว้างถ้ายังไม่ได้ไปทำงานอยู่บ้านเนี่ยถ้าเจ้าก็นั่งทาทั้งวันอ่ะแหละ ขายประกันแป๊บหนึ่งก็มานั่งทาเนาะ ทาทาทาไปไม่ได้เสียดาย เพราะว่าเราใช้ของแพงมาเยอะแล้ว สามชิ้นเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้หกแท่งค่ะ หกแท่งที่ เจ็ดสิบบาทนะคะ สองขวดเนาะ alexis สองขวดนะคะ แบบนี้ค่ะ สองขวด เหลือขวดละเก้าร้อยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ได้สอง สองชิ้นนี้นะคะ สนใจก็ลอง ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เผื่อจะถูกกับผิวพรรณของเพื่อนๆ เผื่อจะเหลือเงินออมมากขึ้นไม่ต้องใช้ของแพงๆนะคะ